มาสภาวะ ที่หนึ่งนะครับ สภาวะที่หนึ่ง เรารู้ รู้อะไรวะ รู้ พี หนึ่ง ที หนึ่ง นะ เพราะฉะนั้นหา วี หนึ่ง ได้นะครับ เราก็ใส่เข้าไปครับจาก พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ M R เอ่อไม่มี M แล้วสิใช่ไหมเพราะว่าเราเอา M ไปหารหมดละ อ่ะ อาร์ ที หนึ่ง เพราะฉะนั้น วี หนึ่ง เรานะครับก็คือ เอา R นะครับ ศูนย์จุดสองแปดเจ็ด นะของอากาศนะครับ คูณกับอุณหภูมิตั้งต้นคือ ลืมไปละ หนึ่งพัน เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เคลวินนะครับแล้วก็ย้ายความดันไปหารนะครับ ความดันคือ หนึ่งพัน กิโลปาสคาลนะครับ อ่ะ วี หนึ่ง ก็จะออกมาเท่ากับ จุดสองแปดเจ็ดนะครับคูณด้วย หนึ่งพันห้าร้อย หารด้วย หนึ่งพัน นะครับ ก็ได้จุดสี่สามศูนย์ห้านะครับ อ่ะเราก็พักไว้นะครับจากนั้นก็ไปสภาวะ สองนะครับ อ่าแล้วก็จากตรงเมื่อกี้ครับที่เราบอกว่า อะไรนะ พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี หนึ่ง วี หนึ่ง กำลัง n เท่ากับ พี สอง วี สอง กำลัง n นั่นแหละนะครับ จาก พี หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับกำลัง n นะครับต้องเท่ากับ พี สอง วี สอง กำลัง n นี้นะเพราะฉะนั้น วี สอง นะ เอาทีละขั้นแล้วกันนะเอาอย่างนี้แล้วกันนะติดอย่างนี้ก่อน v กำลัง v ยกกำลัง หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมจะต้องเท่ากับ เอ่อ อะไรล่ะเนี่ย พี หนึ่ง ก็คือ หนึ่งพัน นะครับ กิโลปาสคาล เจอกับ วี หนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดสี่สามศูนย์ห้า นะ ทั้งหมดนี้ยกกำลัง หนึ่งจุดห้า อยู่นะ เออแล้วก็ทั้งหมดนี้เราเอาอะไรย้ายไปหารนะ เราเอา พี สอง ย้ายไปหารใช่ไหม พี สอง มันไปจบที่ไหนนะสองร้อยกิโลปาสคาลนะครับ โอเคไหมอ่ะ V กำลัง หนึ่งจุดห้า นะออกมาเท่ากับ หนึ่งพัน หาร สองร้อย ก็ได้ห้าใช่ไหมเอาห้าไปคูณกับ จุดสี่สามศูนย์ห้านะครับออกมาเป็น สองเอ้ยเดี๋ยวจุด คิดผิดคิดผิด เอ่อจุดสี่สามศูนย์ห้านี่มันต้องยกกำลัง หนึ่งจุดห้า นะ ยกกำลัง หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็ไปคูณกับ ห้า เห็นไหมออกมาเป็น หนึ่งจุดสี่หนึ่งสองสาม นะครับ ศูนย์เก้าอ่ะทดเข้าไปเพราะฉะนั้น วี สอง เฉยๆทำไงครับ ทำไงเนี่ย มันต้องยกกำลังอะไรล่ะเนี่ยยกกำลังหนึ่งส่วน หนึ่งจุดห้า ใช่ไหม ยกกำลัง หนึ่งส่วน หนึ่งจุดห้า คิดถูกเปล่าวะเนี่ย อ่ะออกมาเป็น หนึ่งจุดสองห้าแปด เจ็ด เก้าศูนย์ โอเคไหม คิดถูกไหมเนี่ยใช่ไหมถ้าเกิดเราอยากจะ เปลี่ยนจาก กำลัง หนึ่งจุดห้า ให้กลายเป็นกำลังหนึ่งเราก็จับยกกำลังหนึ่งส่วน หนึ่งจุดห้า ทั้งสองข้างใช่ไหม โอเค ก็ น่าจะเรียบร้อยพอรู้อย่างนี้ปุ๊บก็หางานได้แล้วไง งานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรนะครับ ก็ หาจาก อ๋อเป็นเป็นงานจำเพาะเนาะ งานจำเพาะก็ต้องเขียนอย่างนี้นะครับ ก็เกิดจาก พี สอง วี สอง นะลบกับ พี หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับ ส่วน หนึ่งลบ n นะ เอ่อไม่ไม่ใส่หน่วยแล้วกันนะมันยาว พี สอง ก็คือสองร้อยนะครับ วี สอง ก็คือ หนึ่งจุดสองห้าแปดเจ็ดเก้าศูนย์ นะครับ ลบด้วย พี หนึ่ง ก็คือ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ วี หนึ่ง ก็คือจุดสี่สามศูนย์ห้านะครับ ทั้งหมดนี้หารด้วย หนึ่งลบ หนึ่งจุดห้า นะครับดูซิออกมาเป็นลบหรือเป็นบวก เอ่อไอข้อนี้มันเป็น อะไรนะขยายตัวใช่ไหมขยายตัวนี้งานต้องออกมาเป็นบวกนะครับเดี๋ยวถ้า คำนวณแล้วไม่ออกมาเป็นบวกก็ ตัวใครตัวมันนะครับ หนึ่งจุดสองห้าแปดเจ็ดเก้า นะครับ ลบด้วย หนึ่งพัน คูณกับจุดสี่สามศูนย์ห้านะครับทั้งหมดนี้หารด้วย ลบจุดห้านะครับก็ออกมาเป็น สามห้าเจ็ดจุดสี่แปดสี่อ๋อก็เป็นบวกนะครับ แล้วหน่วยมันเป็นจำเพาะนะอย่าลืมนะครับ เป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมโอเคไหม อ่าอันนี้ก็จะเป็น คำตอบโอเคไหม หรือ หาจาก งานนะครับเท่ากับ R คูณ ที สอง ลบ ที หนึ่ง เนาะ ส่วนด้วย หนึ่งลบ n แต่ว่ายังไม่ได้หา ที สอง เลยว่ะ โดย ที สอง นะมันเท่ากับนี่ผมย้ายข้างแบบรวดเร็วเลยนะ พี สอง วี สอง ใช่ไหม ส่วน R ถูกไหมครับก็แทนตัวเลข พี สอง คือสองร้อยนะครับ วี สอง ของเราคือ หนึ่งจุดสองห้าแปดเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ หารด้วย R ก็คือ ศูนย์จุดสองแปดเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้น ที สอง ของเราเนี่ยก็จะเท่ากับ สองร้อยคูณ หนึ่งจุดสองห้าแปดเจ็ดเก้าศูนย์ นะครับ ทั้งหมดที่หารด้วยจุดสองแปดเจ็ดนะครับ ก็จะได้เป็น อุ้ยทำไมเยอะจังอะแปดร้อยกว่าเคลวิน อ๋อแต่มันก็ หนึ่งพันห้าร้อย เคลวินอยู่แล้วเนาะก็เป็นไปได้ สองศูนย์ห้าห้าเจ็ดห้า นะครับเคลวิน โอเคไหม เอ่อเพราะฉะนั้นงานก็เลยจะกลายเป็น เอ่อ R ก็คือจุดสองแปดเจ็ดนะครับ ที สอง ของเราคืออะไรนะแปดเจ็ดเจ็ด สองศูนย์ห้าห้าเจ็ดห้า ลบกับ อะไรนะอุณหภูมิเริ่มต้นคือ หนึ่งพันห้าร้อย เคลวินใช่ไหมครับแล้วก็ตัวหารน่ะมันจะเป็นหนึ่งลบ n ใช่ไหมก็คือหนึ่งลบ หนึ่งจุดห้า นะครับ ลองดูซิออกมาเป็นบวกแล้วก็เป็นเลขเหมือนเดิมไหมนะครับ ลองดูนะ เอ่อ แปดเจ็ดเจ็ดจุดสองศูนย์ห้าห้าเจ็ดห้าลบด้วย หนึ่งพันห้าร้อย ไอ้เทอมที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามันจะต้องเป็นลบอยู่แล้วนะแล้วข้างล่างมันก็เป็นลบนะแปลว่าโอเคละมันจะออกมาเป็นบวกอย่างที่มันควรจะเป็นนะครับ อันนี้ไปได้สองแปดเจ็ดแล้วก็ หารด้วย จุดห้า โอเค รอดตัวไปออกมาได้เท่าเดิมนะครับ สามห้าเจ็ดจุดสี่แปดสี่ หน่วยเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เออออกมาเป็น คำตอบเดิมไม่ว่าจะเดินเส้นทางไหนก็จะต้องได้เหมือนเดิมไม่ได้เหมือนกันนะครับ โอเคไหม อืมผมนึกไม่ออกว่าจะทำไงให้มันเดินได้เร็วกว่านี้ทำโจทย์ได้เยอะกว่านี้ว่ะ ถ้าเกิด ไม่งั้นก็ต้องแบบเขียนสำเร็จรูปมาก่อนแล้วมาชี้ๆเอาอ่ะซึ่ง ไม่ไม่รู้ดิไม่ค่อยได้ประโยชน์มันมาปิ้งแผ่นใสให้ดูมันก็ ไม่ค่อยเกิดประโยชน์เท่าไหร่ อืม ว่ากันแบบนี้ไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวลองดูว่าออกมารู้เรื่องไหมแล้วก็เราเองเราก็กลับไป ทำโจทย์เองอะเนาะแล้วข้อไหนมีปัญหานะมาถามในห้องเรียนนี่แหละผมจะได้ทำให้ดูนะครับ โอเคนะอ่ะวันนี้เกินเวลาไปครึ่งชั่วโมงนะครับขออภัย เอ่อเจอกันคราวหน้านะครับ